ว้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้นะครับผมเราอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะครับกับคอนเสิร์ตครั้งที่สองของมาสเตอร์คีย์คอนเสิร์ตแจ้งเกิดไปเลยครับ เป็นคอนเสิร์ตที่เต็มไปด้วยเพลงเพราะๆมากมายครับท่านผู้ชมที่ได้มาชมในครั้งแรกนะครับผมกลับไปบ้านเนี่ยโอ้โหถึงขนาดต้องมาครั้งที่สองกันเลยครับ และโจทย์เพลงในวันนี้ของเราครับเป็นโจทย์เพลง แดนซ์
Here we go.
และอีกหนึ่งรางวัลครับที่ท่านผู้ชมเนี่ยจะมีส่วนร่วมในการตัดสินกับเราด้วยนะครับผมนั่นคือรางวัล Popular Vote นั่นเองครับง่ายๆครับเพียงส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ M ตามด้วยหมายเลขที่ท่านเชียร์ส่งไปที่เบอร์อะไรครับ
นี่ครับ สี่แปดสามแปดหกหกหก ครับ
น่าโหวตกันได้ทุกเครือข่ายเลยนะครับผมแต่พิเศษสุดครับสำหรับท่านใดที่โหวตด้วยระบบ True Move S สาม จี Plus โหวตหนึ่งครั้งเท่ากับท่านได้สองโหวตเลยทีเดียวครับแหมคุ้มจริงเลยอ่ะเออ เอาละครับผมตอนนี้นะครับก็ใกล้เวลาที่คอนเสิร์ตจะเริ่มแสดงแล้วครับผมอ่าผมก็รอรับบัตรอยู่เอ้ยสนุกแน่เลยวันนี้ พี่ครับ
ครับ
โทษนะครับเอ่อวันนี้พี่มาเชียร์ใครครับ
อ๋อ เอ็ม หนึ่ง ครับ น้องแพตตี้ครับ
แล้วทำไมชอบเขาพี่
น่ารักหุ่นดี เซ็กซี่เสียงเพราะ
เอ้ยครับผมครับผมแต่ผมชอบทุกคนเลย
ครับครับครับ จริงเหรอ
ครับผม
เออเดี๋ยวพี่ขอตัว เดี๋ยวพี่รับของฟรีก่อนดีกว่า
ครับผมครับผมขอบคุณครับนี่สุดยอดเลยใกล้แล้วหนึ่งใบครับหนึ่งใบครับพี่
ครับ
หนึ่งอะไรคะ
อ้าว อ๋อนี่นี่ไม่ไม่ใช่ที่รับตั๋วเข้างานเหรอครับ
รับตั๋วด้านโน้นค่ะ
อ๋อโอเคครับโอเคครับเอาละครับผมเดี๋ยวผมทานเอาแรงก่อนครับอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยคอนเสิร์ตใกล้จะเริ่มแล้วอ่ะเริ่มแล้วเหรออ่ะไอ้เยี่ยมเลยไปพร้อมกันเลยครับกับมาสเตอร์คีย์คอนเสิร์ตแจ้งเกิด
ใช่
สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ในแจ้งวัฒนะฮอลล์แห่งนี้รวมไปถึงท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางช่องสาม กับคอนเสิร์ตมาสเตอร์คีย์คอนเสิร์ตแจ้งเกิด ครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตครั้งที่สองนะครับจากหกครั้งครับที่เราจะนำสุดยอดนักร้องทั้งแปดคนนะครับมาทำการแข่งขันโดยมีสุดยอดนักร้องแปดคนครับเป็นโค้ชและก็เป็นพี่เลี้ยงให้ซึ่งแน่นอนจะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่แจ้งเกิดบนเวทีแห่งนี้และแน่นอนครับรางวัลเกียรติยศที่เขาจะได้รับไปนั้นเป็นถึงถ้วยพระราชทานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีพร้อมทั้งเงินรางวัลอีก หนึ่งแสนบาท ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากคณะกรรมการทั้งห้าท่านดังต่อไปนี้ครับขอต้อนรับคุณภูสิทธิ์ไหลทองครับ คุณดี้นิติพงษ์ห่อนาคครับ คุณรัตเกล้าอมาลดิตครับ คุณอินบูโดกัน และคุณไก่วรายุทธมิลินทจินดา แน่นอนคุณไก่เป็นที่รู้กันดีเขาทำคนแจ้งเกิดในวงการมานานมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอถามพี่ไก่นิดนึงดีกว่านะครับคาดหวังอะไรจากน้องๆทั้งแปดคนมากที่สุดครับ
ก็อยากจะดูความสามารถ บุคลิกภาพความสวยงาม ว่าใครจะเป๊ะที่สุดวันนี้ สำหรับวันนี้ก่อนนะคะวันอื่นค่อยว่ากัน
และพี่ไก่จะได้เห็นแน่นอนครับเพราะว่าวันนี้โจทย์เพลงของเราเป็น ผมเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไม่เสียเวลาครับเรามาเริ่มต้นคอนเสิร์ตกันเลยดีกว่านะครับ นักร้องคนแรกเขามีโค้ชนะครับเป็นถึงระดับพระเจ้า ไม่ต้องเสียเวลามาพบกับ M แปด น้องสต็อปครับ
เพลงที่ต้องออกสเต็ปน้องเลือกเพลงคนใจง่ายของไอซ์ ศรัณยูตอนที่ผมให้สต็อปเข้ารอบเขาก็ใช้เพลงพวกนี้เหมือนกันแล้วเขาก็เข้ารอบดังนั้นก็ประมาทไม่ได้ ใหญ่นะครับมาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดครั้งนี้นักร้องร้องเพราะทุกคนใครก็ตามที่ก็ร้องเพราะไปหมดสต็อปต้องโชว์สเต็ปออกมาให้สุดยอดตรงนี้จะเป็นคะแนนพิเศษที่จะดึงเสน่ห์ออกมา ครับอย่างที่พี่บอก ครับเดี๋ยวพี่รอดู
M แปด น้องสต็อปครับ
ใจเธอจำได้ ใจเธอจำได้เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี บางทีเธอก็ใช่ บางทีก็ไม่ใช่ ดูเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีก็เดาใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง อย่าทำให้รักเดียวมันหลงเดียวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดียวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเผลอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง ชาชาดาดาชาชาดาดา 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 คนมันใจง่ายก็เลยชอบคนง่ายอย่าเลยแต่ฉันไว้อย่าทำให้ฉันใจสั่นบอกมาแค่สั้นๆว่ารักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป อย่าทำให้รักเดียวมันหลงเดียวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดียวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันฝากหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเผลอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง อย่าทำให้รักเดียวมันหลงเดียวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดียวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเผลอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง ชาชาดาดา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  ชาชาดาดาชาชาดาดา ชาชาดาดาชาชาดาดา
และเขาคือ เอ็ม แปด น้องสต็อป มานี่เลยคุณน้อง ผมอยากฟังคนแรกเป็นพี่ไก่วรายุทธเลยดีกว่านะครับเชิญพี่ไก่เลยครับ
มันยังไม่โดนมันต้องอีกนิดนึง แล้วคุณไปเต้นตามเขาตาม พวกแดนเซอร์อ่ะ คุณเต้นตามเต้นเหมือนถ้า ท่อนแยกของคุณได้โซโล่คนเดียวนะอะไรจะเกิดขึ้น เสียงกรี๊ดจะมากกว่านี้มีหล่อแล้วใช้ให้เป็นประโยชน์
อืม อื
นะ
ม คุณรัตเกล้าครับ
ชอบอ่ะ คือชอบ ชอบแล้วอ่ะคือคือ <laughs> เข้าใจนะคะว่าคือน้องเนี่ยต้องรับผิดชอบมากกว่านักเอ่อน้องน้องที่เป็นนักเต้นเพราะว่าเขาก็เต้นอย่างเดียวเขาก็ใส่พลังได้เต็มที่แต่เราต้องระวังเรื่องการร้องด้วย ก็พี่รู้สึกว่าในเรื่องการร้องอะซอฟทำได้ดีมากไม่มีเพี้ยนไม่มีอะไรคือใส่พลังเต็มที่เลยชอบ
อยากบอกสต็อปนิดหนึ่งว่าถ้าเป็นไปได้นะ เสริมกล้ามเนื้อนิดหนึ่งนะมันจะดูเต็มกว่านี้ แล้วจะดูแมนกว่านี้เยอะเลย รับรองพี่ไก่ชมมากกว่านี้เยอะ
พิมพ์ เอ็ม แปด ส่งมาที่ สี่ แปด สาม แปด หก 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 นะครับได้ทุกเครือข่ายแต่ถ้าใครใช้ True Move H สาม จี Plus แน่นอนหนึ่งครั้งเท่ากับสองโหวตทันทีขอเสียงปรบมือให้กับ เอ็ม แปด น้องสต็อปครับ
ครับ
ตอนนี้มาพบกับเธอเลยดีกว่านะครับ เอ็ม เจ็ด น้องลูกตาล
คือจริงๆแล้วจะบอกว่าโจทย์เพลงแดนซ์สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ตัวเองอยากฟัง <laughs> พี่เบนอยากฟังคริสติน่าก็บอกลูกตาลร้องเพลงไม่ยากหรอกให้เราฟังหน่อยเพราะว่าน่าจะเหมาะกับน้องด้วยแล้วก็น้องก็สบายมากอยู่แล้วก็ลงตัวแต่ว่าด้วยเพลงนี้ที่มันมีเนื้อหาที่มันแบบยียวนออดอ้อนอะไรแบบเนี้ยคิดหนักว่าเขาจะกลับมาคือแบบกังวลจังเลยอย่าทันไปถามเพื่อนสาวมาสามารถที่จะแบบอันสุดท้ายอาจจะเหวี่ยงได้ไม่ค่ะไม่อ่ะมันก็ต้องค่อยๆให้ลูกตาลทลายร่างออกไปให้ตัวเองรู้สึกว่าฉันสวยที่สุดว่าน้องเขาเหมือนเราตรงที่การร้องเพลงเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขรู้สึกภูมิใจก็อยากให้น้องเขาทำได้ดีที่สุดว่าเราเห็นอะไรจุดบอดเราเห็นอะไรจุดเด่นก็อยากจะดึงออกมาให้น้องเขาออกมาใช้ได้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ ทิ้งทั้งหมดความกังวลทั้งหมด ทิ้งไปให้ เอาความกังวลออกทำให้เต็มที่ถึงแม้จะผิดพลาดตอนนั้นตอนไหน ต่อ The show must go on ฉันสวยที่สุด ฉันเร่าร้อนที่สุดอย่าลืมหายใจสู้ให้เต็มที่
เอ็ม เจ็ด น้องลูกตาล
คิดหนักว่าเขาจะกลับมาหา คิดหนักจะปฏิเสธเขายังไง รู้อยู่หรอกว่าจะต้องทำใจแข็ง มันยังกลัวกลัวใจจะอ่อนยอมกันไป จะทำยังไงจะเข้ามาอ่อนวอนขอ ทำยังไงจะห้ามว่าเขาไม่เลิกรา ลืมอารมณ์ไม่อยากจะเจอกันอีกแล้ว อย่างนี้ไม่ยากหรอกก็นึกว่ามันจะนึกหนาอย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากันอย่างนี้ไม่ยากหรอกจะมาเมื่อไรก็เมื่อนานอย่างนี้ละก็รู้ละก็แก้มกันไปเลยถามอีกหน่อยช่วยบอกอีกทีทีทีนะ ถามอีกหน่อยต้องบอกกับเขาว่าอะไร ถามอีกอย่างที่อาจจะเป็นปัญหา ใจเราเองเราจะไปบอกมันยังไง จะมายังไงก็บอกแค่คำคำนี้ จะมายังไงก็ฝึกเอาไว้คุ้นเคย มันคงจะดีที่ไม่ต้องพูดกันเยอะ ใจเราเองเราคงต้องบอกกันไปเลยอย่างนี้ไม่ยากหรอกก็นึกว่ามันจะนึกหนาอย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากันอย่างนี้ไม่ยากหรอกจะมาเมื่อไรก็เมื่อนานอย่างนี้ละก็รู้ละก็แก้มกันไปเลย ไม่อะนานา ไม่อะนานานา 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 อย่างนี้ไม่ยากหรอกก็นึกว่ามันจะนักหนาอย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากันอย่างนี้ไม่ยากหรอกจะมาเมื่อไรก็เมื่อนานอย่างนี้ละก็รู้ละก็แก้มกันไปเลยนี่ไม่ยากหรอก มันจะนักหนาอย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากัน อย่างนี้ไม่ยากหรอกจะมาเมื่อไรก็เมื่อนานอย่างนี้ละก็รู้ละก็แก้มกันไปเลย
ว้าว เอ็ม เจ็ด น้องลูกตาล แล้วพี่เบนสอนทริคอะไรเกี่ยวกับการร้องเพลงแดนซ์ในวันนี้
ก็อย่างเพลงนี้ใช่ไหมคะพี่เบนก็บอกว่า ต้องคิดว่าเราสวยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้คนอื่นสนุกค่ะ
ปัญหาอย่างหนึ่งของการประกวดคือว่าเวลาการซ้อมมีจำกัด อาจจะทำให้ หลายๆอย่างไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ลูกตาลทำวันนี้เนี่ย รอด ใช้ได้ดีทีเดียวแหละ
ขอบคุณค่ะ
จนจนถึงมาเห็นลูกลูกตาลโชว์ในวันนี้ลูกตาลทำได้ดีที่สุดตั้งแต่พี่เห็นลูกตาลทำมาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ว้าว สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากให้น้องได้ Popular Vote นะครับง่ายๆครับพิมพ์ เอ็ม เจ็ด นะครับแล้วส่งมาที่ สี่แปดสามแปดหกหกหก สามารถส่งได้ทุกเครือข่ายนะครับแต่ถ้าใช้ True Move H สาม จี Plus นะครับแน่นอนหนึ่งครั้งเท่ากับสองโหวตทันทีโหวตช่วยน้องกันมาเยอะๆครับและเขาคือ เอ็ม เจ็ด ลูกตาลครับ
ขอบคุณค่ะ
เออเห็นอยู่เลยแต่ก็ทำได้ดีเห็นปะ รู้สึกว่าตอนแรกๆยังมีความกังวลแต่พอตอนหลังๆที่เรารู้สึกว่าพอเริ่มไปกับเพลงไปกับเนื้อหารู้สึกว่ามันค่อยๆมา เราจำความรู้สึกนั้นไว้แล้วเก็บไว้ใช้เวลาที่ครั้งต่อไป ความรู้สึกอย่างนั้นมันควรจะต้องมาตั้งแต่ต้นเพลงมันจะต้องมาให้หมดมากกว่านี้ได้อีกนิดด้วยดีมากวันนี้ทำดีมากดีมากดีมากอ้วนเอ้ยไปพักผ่อน
บอกว่าฉัน
พรุ่งนี้กลับมาแดนซ์ให้กระจายกับเพลงสุดมันกันต่อ ใครจะร้องรัดเดิดเด่นจนได้แจ้งเกิดในสัปดาห์นี้พลาดไม่ได้นะคะ